สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคยคลิปนี้จะมาวิเคราะห์สำหรับดาวพฤหัสที่จะโคจรย้ายราศีในวันที่ 2 ตุลาคม 2568 คลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 พฤษภาถึง 15 มิถุนายนนะครับหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีพฤษภแต่ถ้าท่านรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีพฤษภอย่างที่ท่านเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดอีกต่อไปฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนะครับว่าชาวลัคนาราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาคม 2568 ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าสู่ในเรือนสหัชชะจนถึงวันที่ 23 ธันวาคม 2568 ตลอดระยะเวลาราวๆประมาณ 2 เดือนกว่าชาวลัคนาราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรมาวิเคราะห์กันครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภดาวพฤหัสมาจาก2เรือนสำคัญก็คือเรือนมรณะแล้วก็เรือนลาภะแต่ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวโคจรตกในเรือนสหัชชะสหัชชะก็แปลได้หลายความหมายถ้าแปลว่าเรื่องของการเดินทางไกลหรือการเดินทางไปต่างประเทศในช่วงกรอบระยะเวลา2เดือนกว่านี้ชาวลัคนาราศีพฤษภก็มีโอกาสที่ดีที่จะได้เดินทางไกลจะไปทำงานหรือจะไปเยี่ยมใครบางคนหรือจะไปกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะติดสอยห้อยตามไปก็มีโอกาสที่จะเดินทางไกลได้เช่นกันแต่หากไม่ใช่เรื่องนี้ก็อาจจะเป็นเรื่อง คนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องที่ในช่วงนี้อาจจะเกิดปัญหาซึ่งกันและกันความคิดความอ่านไม่ค่อยลงรอยกันก็อาจจะมีเรื่องผิดอกผิดใจกันอาจจะได้เลิกคุยเลิกคบกันไปปัญหานี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับฉะนั้นถ้าไม่ใช่2เรื่องนี้ล่ะแล้วจะเป็นเรื่องอะไรก็อาจจะบอกได้ว่าคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์ที่จะต้องเข้าไปอยู่ในกลุ่มในสังคมใหม่ๆที่อาจจะ เป็นสังคมที่เราเพิ่งจะรู้จักเพิ่งที่จะเข้าไปคบค้าสมาคม การเข้าไปอยู่ในกลุ่มในสังคมตรงนี้ก็อาจจะทำให้เรามีกิจกรรมในส่วนของตรงนี้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองฉะนั้นใครเกิดลัคนาราศีพฤษภก็ลองคอมเมนต์มาแล้วอย่าลืมนะครับชมคลิปนี้แล้วกดหัวใจกดแชร์กด repost คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับขอแจ้งข่าวสักนิดหนึ่งในแต่ละวันผมจะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ท่านหนึ่งคำถามที่ท่านอยากรู้มีคำตอบเพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็หนึ่งคำถามสำคัญเพราะส่วนใหญ่หลายๆท่านเข้าใจวันเกิดเข้าใจปีเกิดเข้าใจในเรื่องของลัคนาราศีเกิดเข้าใจผิดหมดฉะนั้นท่านดูในไลฟ์สดของผมแล้วท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้องเพราะผมแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบว่าท่านเกิดวันนี้เกิดปีนี้แล้วก็เกิดราศีนี้นะครับฉะนั้นผมจะไลฟ์สดตั้งแต่ 6 โมงเช้าเป็นต้นไปจนถึง 8 โมง 2 ชั่วโมงเต็มๆคุณจะได้รับข้อมูลคำทำนายตามพื้นฐานดวงชะตากำเนิดเดิมในระดับมืออาชีพเพราะผมมีประสบการณ์ในการทำนายดวงมากว่า 20 ปีสามารถให้คำแนะนำกับท่านได้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาไม่เดาไม่เมคไม่มั่วไม่อวยด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้ 6 โมงเช้าเราพบกันในไลฟ์สดนะครับ